โปรโมชั่นพิเศษ โพชง-เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง
สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ฉันชื่อสำราญสลุงอยู่ค่ะ
คุณป้าสำราญนะครับ เมื่อก่อนนี้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้าง
ปวดในท้องเนี่ย ปวดในลำไส้เนี่ย ท้องจะผูกประจำ
อ่าฮะ
ทานก็ไม่ได้ ปวดไปหมดทั้งตัวน่ะไปลื่นล้มทีนี้เลือดมันไหลออก
อ่าฮะ อ๋อ
ตรงทวารหนักหมอเขาก็เอาไปตรวจ
อืม
หมอโรงพยาบาลอะ
ครับผม
ไปตรวจเจาะเลือดอะไรมา ผลมันออกมาว่าเป็นมะเร็งขั้นแรก
แล้วตอนที่คุณหมอตรวจเสร็จเรียบร้อยบอกว่าเราเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น